คลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเบิ่ง วิธีการเลือกต้นตอ นะเพื่อทำนำไปทำการ ทาบกิ่ง นี่เป็นต้นตอ ที่ เพาะ เมล็ดนะครับเก็บจากเพาะเมล็ด ไว้ระยะประมาณเกือบหนึ่งปี รากก็จะ ทะลุลงไปดินแล้วนะครับก็ ใส่ครีมนะไก่ตะกิ้งตัดได้เลย นี่เป็นต้นกล้าที่ ถอนมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ หลังจากที่ถอนมาเสร็จแล้วเราก็ การนะเคาะดินออกนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นการ แตกออกมาสองต้นนะครับจากเมล็ดเดียวกันนะครับ ซึ่งมีวิธีการ หนึ่งเมล็ด ทำให้ เกิดได้สองต้นนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาบอกวิธีการเพาะ นะที่ทำให้เกิด สองต้นนะในหนึ่งเมล็ดเดียวนะ หลังจากที่เรา เคาะดินออกแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ขั้น ขั้นต่อไปก็คือการ นะ ตัดนะครับ ในช่วงลำต้นนะครับ เพราะว่าส่วนส่วนนี้เรา บ่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ความยาวก็ตัดเผื่อเลยนะครับประมาณ คืบหนึ่งตัดเผื่อเลย เวลาทาบจริงๆเราก็ได้เฉือนประมาณนี้นะครับที่เหลือเราก็ตัดเผื่อไว้ หลังจากที่เราตัดแล้วก็ จะได้ราก ในลักษณะแบบนี้นะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ รากก็จะมีอยู่ สองลักษณะเราอยู่สองแบบก็คือ รากที่ตรงนะครับ รากที่ตรง แล้วก็ รากที่เป็นรูป หักตัว L มานี่นะครับ ถ้าถามว่าแบบไหนรากแบบไหนนะครับ ที่เหมาะต่อการทาบกิ่งนะ ก็คือรากลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้เบิ่ง นี่นะ นี่ นะสมมุตินะครับว่าถ้าเป็นรากแบบตรงนะรากตรงแบบนี้ ถ้าเวลาเขาทาบนะมันก็จะชิดนะชิดลำต้น ในลักษณะนี้นะครับรวมทั้งตุ่มนะชิด ลักษณะนี้ทำให้มันแนบชิดเกินไปนะครับ แต่ถ้าเป็นรากแบบนี้นะฮะ ก็จะไม่เว้นช่องออกมาทีนึงนะ ทำให้ง่ายนะครับต่อการ ทำงานนะสะดวก นะ ตุ่มตอนก็สิบ่เกะกะลำต้นนะ แต่ถามว่าก็ใส่ได้คือกันนะครับแต่ถามว่าถ้ารากจริงๆเลยก็ ควรจะเป็นรากแบบในลักษณะแบบนี้นะฮะ หลังจากเราได้รากลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ การตัดนะ ประมาณนี้ แล้วก็เริ่มราก ฝอยนะครับออกให้หมดเลยนะ ก็ทำเหมือนกันหมดทุกกิ่งนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ นำไปแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ แช่น้ำยาเร่งราก ประมาณหนึ่งคืนนะครับหนึ่งคืน เสร็จหลังจากนั้นก็นำไปอัดตุ่มขุยกับข้าวนะเดี๋ยววิธีการอัดขุย หรือว่าแช่น้ำยาเร่งรากอย่างไรเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะ สวัสดีครับ